สวัสดีนะครับ วันนี้กลุ่มพวกผมจะมาทำการแนะนำเกี่ยวกับการขนส่งหลักๆทั้งห้ารูปแบบ โดยการขนส่งหลักๆทั้งห้ารูปแบบที่ผมแนะนำนั้นจะมี การขนส่งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ทางราง และทางท่อนะครับ โดยการขนส่งแต่ละรูปแบบนั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งวันนี้กลุ่มพวกผมจะมาอธิบายให้ทราบในพร้อมกันนะครับ ว่าแต่ลักษณะของรูปแบบการขนส่งนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งทางบกนะครับ การขนส่งทางบกมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ผมจะพูดข้อดีของการขนส่งทางบกนะครับ หนึ่งนะครับ สามารถจัดส่งสินค้าได้รวดเร็ว ระยะเวลา ตามเป้าที่กำหนดนะครับ และยังมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับ สามารถขนส่งสินค้า เข้าถึงมือลูกค้าได้รวดเร็วอีกด้วยนะครับ สองนะครับ ค่าใช้จ่ายไม่แพงนะครับ สามารถเข้าถึงลูกค้าได้ครับ สามนะครับ มีความปลอดภัยสูงนะครับ สูงกว่าการขนส่งอื่นๆนะครับ เช่นการขนส่งทาง รถไฟนะครับ การขนส่งทางเรือนะครับ สี่นะครับ สามารถจัดส่งสินค้า เอส เอ็ม เอส ได้นะครับ สามารถเช็ค ทางโทรศัพท์ได้นะครับ ว่าสินค้าจะถึงตอนไหนนะครับ และมีความปลอดภัยสูงต่อการขนส่งนะครับ ข้อเสียของการขนส่งทางบกนะครับ หนึ่งนะครับ เกิดปัญหา การจราจรติดขัดนะครับ ทำให้รถติดนะครับ การขนส่งอาจจะล่าช้านะครับ และอาจเกิดภาวะ ฝนฟ้าอากาศตกนะครับ ทำให้ ไม่สามารถขนส่งสินค้าได้นะครับ ทำให้สินค้าช้านะครับ สองนะครับ เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ ทำให้เกิดมลพิษนะครับ ต่อ โลกนะครับ สามนะครับ ไม่สามารถขนส่งสินค้าที่มีน้ำหนักเยอะได้นะครับ เช่น พวกรถยนต์นะครับ พวกเครื่องจักรนะครับ พวก น้ำหนักเยอะๆนะครับ ไม่สามารถขนส่งได้นะครับ สามารถขนส่งสินค้าที่เกี่ยวกับมีน้ำหนักน้อยๆนะครับ เช่น การขนส่ง พัสดุนะครับ พวกกล่องน้ำหนักที่ไม่เยอะนะครับ สามารถขนส่งได้นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในการขนส่งรูปแบบที่สองนะครับ นั่นก็คือการขนส่งทางน้ำหรือ water transportation เป็นการขนส่งที่เก่าแก่ที่ใช้แม่น้ำลำคลองในการขนส่ง รวมไปถึงการขนส่งทางทะเล ส่วนใหญ่จะเป็นการขนส่งระหว่างประเทศ เหมาะสำหรับการขนส่งที่มีขนาดใหญ่ และปริมาณมาก เช่น ทราย เครื่องจักร แร่ ในประเทศไทยนะครับ มีแม่น้ำที่สำคัญในการขนส่งอยู่ ห้า สายด้วยกัน นั่นก็คือ หนึ่ง แม่น้ำเจ้าพระยา สอง แม่น้ำท่าจีน สาม แม่น้ำป่าสัก สี่ แม่น้ำบางปะกง ห้า แม่น้ำแม่กลองครับ การขนส่งทางน้ำนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ สอง เส้นทางนั่นก็คือ เส้น หนึ่ง เส้นทางการขนส่งภายในประเทศครับ ที่ใช้แม่น้ำลำคลองในการขนส่ง สอง การขนส่งระหว่างประเทศ และขนส่งผ่านทางทะเลและแม่น้ำโขง ระหว่างประเทศสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจก็คือ หนึ่ง ประเทศไทย สอง ประเทศจีน สาม ประเทศลาว และ สี่ ประเทศเมียนมาครับ ข้อดีของการขนส่งทางน้ำนะครับ หนึ่ง ก็คือขนส่งสินค้าได้ครั้งละมากๆ สอง ส่งสินค้าได้หลากหลายประเภท สาม มีค่าขนส่งที่ต่ำ เพราะค่าต้นทุนคงที่ครับ สี่ มีความปลอดภัย ห้า เหมาะสำหรับสินค้าที่มีขนาดใหญ่และสามารถขนส่งสินค้าได้ในระยะทางที่ไกลๆครับ ต่อมาจะเป็นข้อเสียของการขนส่งทางน้ำนะครับ ก็คือ หนึ่ง มีความเร็วต่ำ สอง มีข้อจำกัดในการเข้าถึงผู้ใช้ จะต้องอาศัยท่าเรือครับ สาม มีการขนถ่ายที่ซับซ้อน เพราะการขนส่งทางน้ำไม่สามารถขนส่งสินค้าระหว่างต้นน้ำไปถึงปลายน้ำได้โดยสมบูรณ์ครับ สี่ อ่อนไหวต่อสภาพอากาศ ห้า มีความถี่เที่ยวเรือที่ต่ำเพราะสินค้าที่ขนส่งทางทะเลนั้นมีน้อยครับ อุปกรณ์ที่สำคัญในการขนส่งทางน้ำก็จะมี หนึ่ง เรือที่ใช้บรรทุกสินค้า สอง เส้นทางเดินเรือครับ สาม ก็คือท่าเรือที่ใช้ในการขนถ่ายสินค้าลงเรือหรือจากเรือขึ้นสู่ฝั่งครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการขนส่งประเภทที่สอง การขนส่งทางน้ำ ต่อไปจะเป็นการขนส่งประเภทใดนั้น ติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องการขนส่งทางอากาศนะครับ การขนส่งทางอากาศนะครับ เป็นการขนส่งโดยการใช้นำวัสดุจากอีกที่หนึ่งนำส่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ โดยการใช้เครื่องบินในการนำส่งนะครับ การขนส่งทางเครื่องบินนะครับ ส่วนส่วนมากสิ่งที่นิยมส่งกันก็เป็นพวกผักหรือผลไม้ หรือของที่เน่าเสียได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็ยังมีเสื้อผ้าของแฟชั่นของกระแสของนิยมนะครับ เพราะว่าการขนส่งทางเครื่องบินนะครับ สามารถขนส่งได้ไปยังทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ แต่ว่าการขนส่งทางเครื่องบินนะครับ ก็ยังมีข้อดีและข้อเสียอีกด้วยนะครับ ข้อดีข้อที่หนึ่ง การขนส่งทางเครื่องบินนะครับ เป็นการขนส่งที่รวดเร็วกว่าประเภทการขนส่งอื่น ๆด้วยนะครับ ข้อที่สองนะครับ การขนส่งทางเครื่องบินนะครับ มีความปลอดภัยสูง เพราะว่ามีการได้รับมาตรฐานในการขนส่งก่อนนำขึ้นเครื่องนะครับ และข้อที่สามนะครับ การขนส่งทางอากาศหรือการขนส่งทางเครื่องบินนะครับ มีการขนส่งที่ตรงต่อเวลานะครับ เพราะว่าการขนส่งทางเครื่องบินนะครับ มีเที่ยวบินมีตารางบินที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อ่าผมจะมาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ อ่าข้อเสียของของการขนส่งทางอากาศหรือเครื่องบินนะครับ ข้อที่หนึ่งคือการขนส่งทางอากาศมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ เพราะว่าการเติมน้ำมันแต่ละครั้งนี้มีการเติมมีการใช้เงินที่สูงมากเลยนะครับ อ่าข้อที่สองนะครับ การขนส่งทางอากาศนะครับ ต้องดูสภาพแวดล้อมฝนฟ้าตกหรือเปล่า หรือว่ามีเมฆฝนที่ครึ้มหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าวันนั้นมีฝนหรือมีพายุก็ไม่สามารถนำเครื่องบินขึ้นได้ ก็ไม่สามารถนำเครื่องบินขึ้นส่งได้นะครับ อ่าผมก็ขอจบการนำเสนอการขนส่งทางเครื่องบินเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับการขนส่งทางรางนะครับ การขนส่งทางรางนะครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ การขนส่งทางรางคือการขนส่งทางรถไฟนะครับ ใช้รถไฟเป็นการตัวการลากจูงนะครับ สามารถจัดส่งสินค้าเกี่ยวกับการเกษตรได้นะครับ และยังสามารถจัดส่งสินค้าที่เป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ เช่น แก๊สนะครับ น้ำมัน และยังสามารถจัดส่งสินค้าที่เป็นพวกรถนะครับ พวกเครื่องจักรได้อีกด้วยครับ ข้อดีของการขนส่งทางรางนะครับหนึ่งนะครับ สามารถขนส่งสินค้าเยอะๆได้นะครับ เป็นจำนวนมากๆได้นะครับสองนะครับ มีความปลอดภัยสูงกว่าการขนส่งอื่นๆนะครับ เช่นการขนส่งทางเรือนะครับ เป็นต้นสามนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะครับสี่นะครับ มีความยืดหยุ่นสูงนะครับห้าสามารถจัดส่งตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ และยังมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับ ข้อเสียของการขนส่งทางรางครับหนึ่งเกิดปัญหาการลากจูงที่น้อยนะครับทำให้ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องเวลาในการขนส่งนะครับที่ช้านะครับสองนะครับ การขนส่งทางรางนี่ครับต้องใช้การขนส่งอื่นๆมาช่วยเหลือนะครับ เช่นการขนส่งทางรถนะครับ ที่ต้องมาเข้ามานะครับ เพิ่มเติมสามนะครับ เกิดปัญหาการล่าช้านะครับ เช่นต้องมาซ่อมแซมดูรถไฟนะครับ ว่าเกิดความเสียหายไหมอะไรยังไงไหมนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการขนส่งทางท่อนะครับ การขนส่งทางท่อหรือการบริการขนส่งผ่านท่อนะครับ โดยการขนส่งนี้จะเป็นการขนส่งที่นิยมใช้ในการขนส่งของเหลว หรือว่าเป็นการขนส่งก๊าซผ่านท่อนะครับ การขนส่งประเภทนี้นิยมใช้ในการขนส่งพวกน้ำ น้ำประปา น้ำมัน แล้วก็ก๊าซหุงต้ม และก๊าซในการขับเคลื่อนรถยนต์นะครับ การขนส่งประเภทนี้นิยมวางท่อไว้บนดิน แล้วก็ฝังลงไปข้างใต้ดินนะครับ แล้วก็ยังมีการฝังลงไปใต้น้ำเพื่อให้สะดวกต่อการขนส่งหรือการลำเลียงสินค้าอีกด้วยนะครับ การขนส่งข้อการขนส่งพวกนี้ก็ยังมีทั้งข้อดีและข้อเสียอีกด้วยนะครับ ผมจะมาพูดถึงข้อดีกันก่อนเลยนะครับ ข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ การขนส่งประเภทนี้เป็นการขนส่งที่รวดเร็ว แล้วก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะครับ ข้อที่สองนะครับ การขนส่งประเภทนี้สามารถกำหนดระยะเวลาในการขนส่งได้นะครับ เพราะว่ามีวาล์วเปิดปิดในการขนส่งนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียคือ การเริ่มต้นในการสร้าง สร้างการขนส่งนี้ เริ่มแรกต้องใช้ทุนสูงนะครับ เพราะว่าต้องมีระบบวางระบบต่างๆ ในการฝังท่อ ไปยังพื้นที่ต่างๆนะครับ ข้อเสียข้อที่สองนะครับการขนส่งประเภทนี้ไม่สามารถสร้างในประเทศที่มีแผ่นดินไหวได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดการเสียหาย แล้วก็ซ่อมแซมได้ยากนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่สามนะครับ การขนส่งประเภทนี้ไม่สามารถตรวจหาจุดบกพร่องได้รวดเร็วนะครับ เพราะว่าการขนส่งประเภทนี้จะฝังนิยมฝังลงไปใต้พื้นดิน หรือใต้ฝ้าใต้บ้าน จะไม่ค่อยนิยม วางไว้บนบนดินนะครับ เพราะว่าการวางไว้บนดินเนี่ยส่วนมากจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ โดยการรถมาเหยียบทำให้ท่อแตก หรือว่าการเดินการที่คนเดินมาเตะจะทำให้ท่อแตก ก็ยังทำให้เกิดการเสียหายด้วยนะครับ เลยไม่ค่อยนิยม
สวัสดีครับ กับผมนายณัฐกร โพธิ์ศรีศาสตร์นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ หัวข้อการขนส่งสีเขียวหรือว่า Green Logistics นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับความหมายของ Green Logistics และข้อดีและข้อเสียของมันนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้ทราบในพร้อมกันนะครับว่า Green Logistics นั้นมีความหมายว่าอย่างไรและมีที่มาอย่างไรและมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Green Logistics เลยนะครับ Green Logistics นะครับ เป็นกระบวนการที่จะมุ่งเน้นในเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยเราจะลดผลกระทบ จากสิ่งแวดล้อมให้ได้มากที่สุดนะครับ เป็นแนวคิดและกระบวนการจากโลจิสติกส์และซัพพลายเชนนะครับ เราจะมุ่งเน้นไปในการใช้ทรัพยากรที่ยั่งยืน และลดการปล่อยมลพิษสู่สิ่งแวดล้อมนะครับ โลจิสติกส์นะครับ เริ่มเป็นที่สนใจกันในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ครับผม ที่สนใจนะครับ เนื่องมาจากสภาพแวดล้อมที่มันเริ่มจะรุนแรงขึ้นนะครับ เช่น ภาวะโลกร้อน สภาวะมลอากาศเป็นพิษนะครับ หรือที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นะครับว่า ทางบ้านเราตื่นเช้ามาเราก็จะมองเห็นมีแต่ฝุ่น พี เอ็ม นะครับ เต็มไปทุกที่ นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับในอันนี้นะครับ ที่เขาเริ่มได้เห็นถึงความสนใจของโลจิสติกส์นะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ เนื่องจากมีสภาวะมลพิษทางอากาศที่มากเกินไปนะครับ แนวคิดของกรีนโลจิสติกส์เลยเริ่มเข้ามามีบทบาทนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาช่วยในการลดปัญหา ที่เราปล่อยมลพิษทางอากาศเยอะเกินไปทำให้สภาพแวดล้อมนะครับ ได้รับผลกระทบเป็นอย่างหนักนะครับ และ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เข้ามาสนับสนุนนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ลด อของเสีย และ ลดพลังงานนะครับ ในกระบวนการโลจิสติกส์นั่นเองนะครับ นี่ก็คือที่มาของโลจิสติกส์นั่นเองนะครับมาต่อกันเลยนะครับ ที่ข้อดีของโลจิสติกส์นะครับ ข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็คือเน้นไปที่การลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ และลดจากขยะจากการผลิตขยะจากบรรจุภัณฑ์นั่นเองนะครับ แล้วก็ การใช้ทรัพยากร ที่มีประสิทธิภาพนะครับ และลดการใช้ทรัพยากรที่สิ้นเปลืองนะครับ สองนะครับ ก็คือการลดต้นทุนนะครับ ก็คือการลดต้นทุนเราก็จะเน้นไปที่การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และก็ลดการใช้เชื้อเพลิง และการบำรุงรักษานั่นเองนะครับ ข้อที่สามนะครับ คือสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรนะครับ ลูกค้าและผู้บริโภคนะครับ ให้ความสำคัญกับธุรกิจนะครับ แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ นี่ก็คือข้อดีในหัวข้อที่สามนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ก็คือ การปฏิบัติตามกฎหมายและมาตรฐานของชุมชนหรือสังคมนั่นเองนะครับ และก็หลายๆประเทศนะครับ ก็มีกฎที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับ การสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลดการปล่อยเรือนกระจกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือข้อดี ข้อดีทั้งหมดของ Green Logistics นะครับ มาเริ่มกันที่ข้อเสียของ Green Logistics นะครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือมีต้นทุนที่สูงนะครับ จาก เทคโนโลยีสีเขียวนะครับ เช่นรถไฟฟ้าแล้วก็ระบบพลังงานหมุนเวียนนะครับ ที่จะค่อนข้างใช้ต้นทุนที่สูงเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือข้อเสียข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ข้อเสียข้อที่สองนะครับ ก็คือความซับซ้อนในการดำเนินงานนั้นนั่นเองนะครับ ก็คือ การปรับปรุงประสิทธิภาพให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะต้องใช้ ความร่วมมือจากหลายๆฝ่ายและทุกๆฝ่ายนั่นเองนะครับ มันเลยทำให้เกิดการทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับ นี่ก็คือข้อเสียข้อที่สองนั่นเองนะครับ ข้อเสียข้อที่สามของ Green Logistics นะครับ ก็คือข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ ในบาง solution นะครับ ยังไม่สามารถใช้งานได้อย่างแพร่หลายนั่นเองนะครับ เลยทำให้มีข้อจำกัดในด้าน เทคโนโลยีที่หลายอย่างนะครับ เลยทำให้เป็นข้อเสียนั่นเองนะครับ ผมขอจบการพูดข้อดีและข้อเสียของโลจิสติกส์เท่านี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับผมขอสรุปเกี่ยวกับหัวข้อของ Green Logistics นะครับ โดย Green Logistics นะครับเป็นแนวทางที่จะเข้ามา ลดกระบวนการผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับและช่วยเพิ่มประโยชน์ในธุรกิจในระยะยาวนะครับ แม้จะมีข้อจำกัดบางประการนะครับแต่การพัฒนาเทคโนโลยี และการได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในด้านการดำเนินงานของ Green Logistics นะครับให้มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับผม ครับผมวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับหัวข้อของ Green Logistics นะครับหวังว่าทุกคนจะได้ทราบนะครับว่า Green Logistics นั้นคืออะไรและมีที่มาอย่างไรและมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างวันนี้นะครับผมตัวแทนของกลุ่มสี่หนุ่มนะครับนายณัฐกร โพธิ์ศรีศาสตร์นะครับขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมที่รับฟังบ๊ายบายครับ